JFE Engineering พัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานการก่อสร้างให้กับหลากหลายบริษัททั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเรือที่จอดอยู่ในมารีนาเบย์แซนด์ส สะพาน หรือโรงกำจัดขยะ เพื่อเป็นการขยายธุรกิจไปทั่วโลก JFE Engineering ก็ได้จ้างบุคลากรต่างชาติเข้ามาร่วมทำงานกับบุคลากรของท้องถิ่น คุณเต้ย ประจำส่วนดูแลสิ่งแวดล้อม มีพื้นเพจากเมืองต้าเหลียนประเทศจีน ทำงานให้กับ JFE Engineering มากว่า แปด ปีแล้วค่ะ
ผมทำงานที่นี่มาได้สามปีแล้ว ซึ่งหน้าที่ของผมก็คือ การออกแบบเตาหลอมละลายให้กับบริษัทในสิงคโปร์ JFE นั้นเป็นบริษัทชั้นนำในการกำจัดขยะ ผมจึงได้สะสมประสบการณ์และความรู้มากมายจากที่นี่ การได้ร่วมงานกับเจ้านายและเพื่อนร่วมงานที่มีความเชี่ยวชาญทุกๆท่าน ทำให้ผมพัฒนาตัวเองไปได้อย่างรวดเร็วครับ
คุณเหงียนรับผิดชอบในส่วนงานโครงสร้างวิศวกรรม เขามาจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม และก็ได้ร่วมงานกับ JFE เมื่อ หก ปีที่แล้วค่ะ
หน้าที่ของผมก็คือการออกแบบการก่อสร้างสะพาน ซึ่งงานโครงสร้างนั้นเป็นงานที่สำคัญเป็นอย่างมาก และมันก็เป็นงานในฝันของผม ที่จะได้ออกแบบสิ่งก่อสร้างที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอย่างสูง เพื่อให้คนที่มาใช้งานได้รับความปลอดภัย ผมรู้สึกสนุกและมีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ ผมคิดว่าการที่เรานั้นได้มีพนักงานจากประเทศต่างๆมาร่วมทำงานด้วยกัน เป็นเรื่องที่สำคัญและน่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะเราได้มุมมองความเห็นที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการการทำโรงบำบัดน้ำ โรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า รวมไปถึงการก่อสร้างสะพานต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียและแอฟริกาด้วย
บุคลากรต่างชาติที่นี่มีความสุขกับระบบการทำงาน แล้วก็การสื่อสารที่ชัดเจน แต่ว่านุ่มนวล ความหลากหลายทางเชื้อชาติ และก็ความสมดุลในการทำงานค่ะ